สวัสดีครับตี้ธนเวชนะครับจากเพจสาระความรู้เพื่อสุขภาพเจลเคกูดครับก็วันนี้นะครับมีคำถามนะครับถามเข้ามาว่าตัวผักชีลาวนะครับสำหรับผู้ป่วยไตเนี่ยสามารถที่จะทานได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือ ทานไม่ได้นะครับจริงๆแล้วตัวผักชีลาวอะครับมีค่าโพแทสเซียมที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่านอกจากค่าโพแทสเซียมที่สูงแล้วเนี่ยก็มีค่าฟอสฟอรัสที่สูงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีของผู้ป่วยไตที่ต้องการที่จะคุมในเรื่องของค่าโพแทสเซียมกับค่าฟอสฟอรัสเนี่ยตัวผักชีลาวนะครับก็ไม่สามารถที่จะทานได้นะครับ สำหรับใครนะครับที่มีคำถามว่าผักนั้นผลไม้นี้ทานได้หรือไม่นะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามที่ทางด้านล่างก็ได้นะครับหรือว่าจะสอบถามเข้ามาทาง ไลน์ แอดก็ได้ทางแฟนเพจก็ได้นะครับคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.